ท่านศาสตราจารย์ ดร.พระพรหม วชรธีราจารย์ อธิการบดีมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ท่านผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษาทุกรูป เจริญพร รองศาสตราจารย์ ดร.สุรพล สุยะพรหม รองอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไป ท่านผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ นักศึกษา ผู้แทนส่วนงานราชการ และสาธุชนทุกท่าน การจะได้ชื่อว่า เป็นผู้รอบรู้ จำเป็นต้องอาศัย คุณธรรมสำคัญ ที่เรียกว่า พาหุสัจจะ อันหมายถึง ความเป็นผู้ได้สดับมาก การได้ศึกษาเล่าเรียนมาก การมีความรู้ประสบการณ์มาก เรียกบุคคล ผู้มีภาวะอย่างนั้นว่า พหูสูตร คือผู้ได้ศึกษาเล่าเรียนมามาก มีความรู้มาก คงแก่เรียน เป็นนักปราชญ์ พาหุสัจจะจะเกิดขึ้นเองไม่ได้ หากจำเป็นต้องอาศัยการศึกษา และการศึกษาที่ดี ล้วนเกิดจากการศึกษาสี่แบบ คือ ศึกษาด้วยการฟัง ศึกษาด้วยการคิด ศึกษาด้วยการสอบถาม และศึกษาด้วยการจดจำบันทึก มีคาถาบทหนึ่ง ที่ถือว่าเป็นหัวใจนักปราชญ์ คือ สุ จิ ปุ ลิ วินิมุตโตกถังโส บัณฑิตโตภเว แปลความว่า ผู้ปราศจากสุตะจินตะ ปุจฉา และลิขิต จะเป็นบัณฑิตได้อย่างไร จะขอปรารภ วิธีสร้างพลัง สำหรับพัฒนาตนเองให้งอกงามยิ่งขึ้น เป็นข้อคิด ให้แก่ว่าที่บัณฑิตใหม่ นำไปพิจารณาต่อไป พลังสำคัญที่จะผลักดันตน ไปสู่การพัฒนา ยิ่งยิ่งขึ้นไปนั้น มีอยู่5ประการ ประการแรก บัณฑิตต้องมีความเชื่อมั่น หรือศรัทธา ในสิ่งดีงาม ที่ตนเองกระทำอยู่ ครั้นมีความเชื่อมั่นแล้ว ประการที่สองก็จะมี วิริยะ เป็นแรงบันดาลใจ ให้บังเกิดความพากเพียร สามารถตั้งตนไว้ ให้ปราศจากความเกียจคร้าน เมื่อบำเพ็ญกรณียกิจ ไปด้วยความขยันหมั่นเพียร ประการที่สาม ก็จะต้องมีสติ ความระลึกได้อยู่ทุกขณะ ต้องไม่ประมาทเผลอไผล ในหน้าที่การงานของตน เป็นกำลัง ประการที่สี่ พอมีสติระลึกได้ ในสิ่งที่ตนทำ ก็จะมีสมาธิ ตั้งมั่นจดจ่อ แน่วแน่ ในกิจการทั้งปวง เป็นประการต่อมา ส่วนพลังสำคัญประการสุดท้าย ที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ ให้ดำเนินไปอย่างราบรื่นถูกต้องและดีงาม ก็คือพลังปัญญา ได้แก่ความรู้ความเข้าใจ ที่ถูกต้องชัดเจน เกี่ยวกับสิ่งที่กระทำ บุคคลใดมีธรรมทั้งห้าประการนี้ ย่อมได้ชื่อว่า มีพละกำลังอันวิเศษ ที่จะนำพาความสำเร็จ และความเจริญรุ่งเรือง มาสู่ตนได้อย่างแน่นอน หลักสัจธรรมขององค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นหลักชัยนำทาง เป็นแสงสว่างแห่งชีวิตของทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมั่นใจ ในหลักธรรมของพระพุทธเจ้า ปฏิบัติตามอย่างมีสติ ใช้ปัญญาอย่างจริงจัง เชื่อว่าหลักธรรมนี้ จะเป็นคุณธรรม หนุนเนื่องชีวิตของท่าน ให้เจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงาน ในการปฏิบัติภารกิจของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นภารกิจใหญ่หรือเล็ก มากหรือน้อย ตามฐานานุรูปของตน หากมีวิกฤต ก็จะผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยสติปัญญา พิจารณาตามหลักธรรม อันเป็นของจริง ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เป็นของแน่นอน เป็นสัจธรรม ผู้สำเร็จการศึกษาทุกท่าน คงตระหนักแล้วว่า ความสำเร็จในชีวิตแต่ละขั้น จำเป็นต้องอาศัย ความเพียร เป็นคุณธรรมสำคัญ ที่ส่งเสริม ให้บังเกิดผลสำฤทธิ์ สมปรารถนา ท่านทั้งหลาย ได้ชื่อว่า เป็นผู้สำเร็จการศึกษาระดับต้น ก่อนที่จะได้เข้ารับการศึกษา เพื่อพัฒนาเป็นบัณฑิตต่อไป จึงมีหน้าที่ฝึกฝนอบรมตน ในการอบรมพัฒนา ความรู้ความสามารถของตน จนกระทั่งเกิดสติและปัญญา ซึ่งจักนำพาความพ้นทุกข์ ให้บังเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริง ในวาระดิถี มหามงคลสมัยนี้ ขอพระสัทธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคุณงามความดีที่ทุกท่าน ได้ร่วมกันสร้าง ด้วยความวิริยะอุตสาหะ จนสำเร็จการศึกษาในครั้งนี้ ให้ทุกท่าน จงเจริญ ด้วยพรอันประเสริฐสี่ประการ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ มีสติตั้งมั่น อย่างเข้มแข็ง สามารถใช้ปัญญา ความรู้ ความสามารถ ที่ได้รับการศึกษามานั้น แก้ไขปัญหา ให้รุ่ร่วงไปได้อย่างง่ายดาย และเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ของเหล่า พุทธศาสนิกชนไปตลอด จิรัฐิติกาลเทอญ